เฮ็ดจังไดค่อยสิเข้าไปได้เนาะบัดนี้ครับ อ๋อแม่เฒ่าอยากให้บอกฮักลูกสาวอีกเยอะนะครับ นะครับสิขอฮักนะครับ เจ้าสาวนะครับ สุดที่รักของผมคนนี้นะครับ ตลอดไปนะครับฮักเจ้าสาวที่สุดครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้ เป็นด่านสุดท้ายไปเนาะครับที่เขาไปอยู่ไปคล้องกับเจ้าสาวได้บ่เนาะครับเฮ็ดจังไดค่อยสิผ่านประตูนี้ไปได้บัดนี้
แม่เฒ่าทางนี้ก็อยากมั่นใจว่าฮักแล้วนี่สิฮักส่ำใดอยากรู้นะอยากฟังคักๆอีกจากปากหลานเขย
ฮักนี่นะครับฮักครั้งนี้นะครับสิเป็นฮักแรกแล้วก็ฮักสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตลอดกาลนะครับ ตลอดนิรันดร์นะครับ ของชีวิตครูของโตกับผมเองนะครับ จะฮักเจ้าสาวนะครับ สุดที่รักของผมฝนทิพย์นะครับ บุรพา ตลอดไปครับผม
อันนี้ก็มั่นใจแล้วนะคะเนาะก็ว่า หลานสาวเฮาก็สิได้ไปอยู่กับคนที่เพิ่นฮักสุดชีวิตนะคะเอาไก่ผ่านนะคะเนาะ